สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสมุนบอลนะครับก็สวัสดีมีรักแฟนเกมนะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ ล่าสุดของที่ผมลงไปนะครับ มีคำถามหนึ่งมาถาม แล้วก็จะมาทำให้ดูนะครับ ที่ว่าให้ทำคลิปโฮมูลไม่เกิน 30 วันนะครับ ก็จริงๆผมลงไปเมื่อเช้าผมก็พูดเนาะแต่อาจจะพูดเร็วนะครับ อาจจะฟังไม่ทันนะครับ status ที่เพื่อนๆเห็นนะ อันนี้เป็น rune ที่ผมทำตอน น่าจะประมาณวันที่ 10 กว่าๆนะครับ 10 ผมจำไม่ได้อะน่าจะ 10 วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 นะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวโฮมูลน้ำเนี่ยฟาร์มมาน่าจะเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เนี่ยบ้านผมเพิ่ง 27 วันเองเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผมใช้โฮมูลน้ำเนี่ยฟาร์มมานานแล้วว่าน่าจะอาทิตย์กว่าแล้วอะนะครับ ผมคือที่จะสื่อก็คือ ที่คำถามที่ว่าให้สอนทำตอนก่อน 30 วันแรกหน่อยเนาะคืออยากจะเอามาฟาร์มใช่ไหมจะได้ฟาร์มเวลไวๆนะครับ ซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นแหละตอนทำนะครับ วิธีการง่ายๆครับ คือ เพื่อนๆต้องทำตัวละครอ่ะ ให้มัน ลง dungeon หนอนอ่ะให้มัน ได้ A บวกขึ้นไปนะครับ หรือว่า S ขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่จริงๆอยากให้ S ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันจะได้เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยครับหนอนตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ ทั้งหมดเนี่ย ค่า status อ่ะมันก็จะใช้ หลักๆก็คืออัคคีเนาะน้ำแข็งแล้วก็ลมนะครับ มันจะใช้ 3 ค่านี้ค่อนข้างเยอะ แต่จะหนักไปทางอสูรน้ำแข็งนะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช้ไอตัวน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเนี้ยน่าจะใช้ประมาณ 2,300 ถึง 2,500 เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ นี่ใช้ตรงนี้ นี่เนี่ยใช้อันเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมันใช้อันน้ำเนี่ยประมาณ 2,000 2,300 ถึง 2,500 เนี่ยผมจำไม่ได้นะขอโทษด้วย แล้วมันก็จะใช้ไฟกับลมเนี่ยไม่เยอะครับประมาณหลักพันต้นๆนะครับถึงแล้วผมไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณพันต้นๆครับไม่เยอะแต่น้ำเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวละครที่ จบ dungeon หนอนอ่ะเขาเรียกดันหนอนอ่ะดันหนอนน้ำเนี่ยให้มันได้ S ขึ้นไปนะครับ dungeon หนอนน้ำที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าผมใช้ตัวละครอะไรนะครับในการใช้นี่ครับผมใช้อันนี้นะครับ ก็ ผมใช้ dungeon นี้นะครับ จริงๆมันต้องใช้ตัวเร่ง speed 1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวแรงๆ1ตัวนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะผมยังไม่มีอินุมืดนะครับ ยังไม่มีมอนเยอะเหมือนตอนนี้นะครับ ถ้าตอนนี้เวลาน่าจะดีขึ้นแต่ผมไม่ได้ลงหนอนนานแล้ว ตั้งแต่ผมทำโฮมูลน้ำได้ผมก็ไม่ได้ลงหนอนแล้วนะครับ เนี่ยใช้ทีมเนี้ยในการลงตัว Dungeon หนอนน้ำนะครับก็ใช้อินุมืดนะครับแทนตัว อะไรนะเนี่ยไอนัก assassin มืดเนี่ยใช้พวกอินุมืดแมวลมอะไรเงี้ยครับก็จะเวลาก็จะดีกว่าเนาะแล้วก็คะแนนน่าจะสูงกว่าที่ผมทำนะครับซึ่งผมก็ ลงอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ3วันอ่ะ2วันนะผม2วันนี่คือตั้งแต่ทำครั้งแรกจน up skill สุดท้ายอ่ะประมาณ 2-3 วันนะครับผมก็ปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะแต่เวลาไม่ดีมากนะครับ <laughs> มันได้แค่ S บ้างนะครับ 2S บ้างนะครับ A บวกบ้างครับบางทีก็แพ้เนาะแต่ก็ได้แบบ ทีละ7อัน8อัน11อันอย่างเงี้ยครับแล้วแต่รอบนะครับก็ใช้เวลาทำประมาณ 2-3 วันนะที่ผมทำนะอาจจะมีบางท่านที่ไวกว่านี้ก็แชร์กันให้เป็นเพื่อนในคลิปวิดีโอดูแล้วกันใต้คอมเมนต์เนาะนะครับอันนี้คือที่ผมทำนี่ก็คือบ้านเด็กครับบ้านเด็กนะครับทำมาเสร็จปุ๊บ โอ้โหฟาร์มดีมากเลยเพื่อนๆขึ้นเพื่อนๆดู5ดาวผมดิ ที่ผมขึ้น6ดาวอ่ะดูดิ เนี่ย คือใช้เจ้าตัวนี้พาฟาร์มทั้งนั้นเลยเนี่ย20กว่าวันเนี่ยเพื่อนๆดูดิเนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมนับให้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ตัวเพื่อนๆเฉลี่ยแล้วเหมือนผมขึ้น6ดาว วันละตัวหนึ่งอะวันละเกือบตัวแล้วกันเพราะวันนี้มันที่27เนาะนะครับเนี่ย เห็นไหม ไวมากนะครับเพื่อนๆสุดยอดมากนะครับก็แนะนำให้ทำขึ้นมานะครับ ให้ปั้นมาใช้นะตัวนี้นะครับโฮมุนน้ำนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย